ผมยิงไม่สู้เนี่ยสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำสำหรับเหล่าเกมเมอร์ นั่นก็คือ Item Mania เว็บอันดับหนึ่งจากประเทศเกาหลี เป็นเว็บซื้อขายไอเทมในเกม หรือซื้อขาย ID ตัวละคร ไม่ว่าจะเป็น PUBG Mobile Free Fire ROV และเกมอื่นๆอีกมากมาย รวมไปถึงจำหน่ายบัตรเติมเงินลดราคา นอกจากนี้ยังเอาใจสายเกาหลี K-Content ที่รวบรวมสถานที่กิน เที่ยว ช็อป แผนที่การเดินทางต่างๆ เพื่อนๆสามารถค้นหาได้ตามที่ต้องการได้เลย ยังมี Idol Pick ที่เพื่อนๆสามารถเข้าไปซื้อตั๋วเพื่อโหวตศิลปินที่ชื่นชอบได้อีกด้วย โดยทั้งหมดนี้สามารถทำได้ใน Item Mania สะดวกปลอดภัยใช้งานง่าย และตอนนี้มีโปรโมชั่นฟรีค่าธรรมเนียม ตั้งแต่วันนี้ถึง 12 สิงหาคม โอเค ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ <laughs> ไม่มีใกล้เราเนาะ มีคนมานี่หว่า โอเคเรียบร้อย พร้อมลุย โอเค นี่ใช่ตัวชั้น3ป่ะวันนี้ ผมไม่ใช่ โอ้ เสียจังหวะหมด ทำไมเงียบ จะไปไหน <laughs> ใส่หูฟังกันวันนี้ อ๋ออีกคนนี้ก็ไม่มี M4 ไง แต่ระเบิดเพียบเลย ขอเคลียร์ของก่อน <laughs> เหมือนมียิงอยู่ฝั่งโน้น อ๋อ อยู่หลังรถปะอยู่หลังรถปะ บอทเหรอเนี่ย อ๋อ ตอนนี้บอทจริงด้วย ในคอมก็มีบอทเนี่ยทุกคน มีคนปั่นจักรยาน <laughs> โดน โอ้โห ไม่ ยิงไม่โดน เฮ้ย ไม่ตายเหรอ ฮะ อะไรวะ แป๊บนึง โอเค อันนี้ตาย อย่าตามมา อ๋อ หมอนี่น่าจะปั่นจักรยานมาเอารถเนี่ย แต่ว่าผมมาเจอกัน สวยจัด จอดไหมเอ่ย ไม่จอดมั้ง M7 คือยิงยากอ่ะ มันดีดเกิน ไอ้ศพหมอนี่ไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อ โอ้ยมีคนหกพอดี โอ้โห เกาะ3อุ้ย ไหนวะ <laughs> อุ้ยคูณ8อ๋อของดีทั้งนั้นเลย เก็บระเบิดไปเยอะ <laughs> ได้ใช้บ่อย เมื่อกี้เหมือนเห็น AirDrop นะ ใช่ไหม ใช่ละ นี่ไง มีคนเก็บคนเฝ้า หรือเปล่า ดูสิ มี C4 ด้วยไงดี ทิ้งอะไรดี ช่างมันเถอะ ฟาร์มาร์ทเหรอ ไม่เล่น เราได้หมวก3มาแล้ว อุ้ย <laughs> เร็วแรงทะลุนรก มีคนอยู่ในบ้าน บอทแต่งตัวน่ารัก ไปเก็บชุดได้ไหมเนี่ย ลอง ผมชนเขาต้นไหนวะ อ๋อต้นนี้ ได้ชุดมาละ อันนี้ไม่น่าจะบอทบอทเอาไว้ก่อนนะบอท อุ้ยเอาไว้ก่อนได้เหรอวะเนี่ย ไม่ ใจเย็น โอ้โห กัดฟัน <laughs> เล่นไม่เก่งนะฮะยิงไม่ค่อยโดนคือไอ้คนนี้คนใช่ไหมไอ้คนแหละ ชัดคูณ8ระเบิดเยอะด้วยนะ โอเครอดมาได้ อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยไหนวะ นอกวง ยังอุตส่าห์อยู่นอกวง อุ๊ย เดี๋ยว อุ๊ย มาเลย รวยจัด มาเดี๋ยวมาลงกับเพื่อนบ้างนะครับ เหมือนเล่นคนเดียวมัน บอทเยอะมากคนน่าจะไม่ค่อยเล่นกันแล้ว แต่ไม่รู้ว่าไปเล่น FPP กันหรือเปล่า เรามีคนโดดใกล้ๆด้วย อยู่ไหน มีปืนปะนะ <laughs> M24 โอเค โดนเข้าไปก็แรงเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่ามีเกาะนัดเดียวไหมอ๋อ มีคนยิง RPG มา ไอ้บ้า เบอร์4ไปลงโน่น ไม่ช่วยเพื่อนเหรอ โอ้ โคตรจะดีด อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ปัง ปัง โอเคไม่น่าใช่บอทละมั้ง โดดดึงๆแบบนี้ โอ๊ย ไม่โดนหัว อ๋อใครยิงใครยิงใครยิงผม มีคนไกลกว่านี้ไหมเอ่ยอ๋อโอเคได้คูณสี่ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็น M4 ดีกว่าระเบิดไปชาร์จ อืม พอดีเลย เออเดี๋ยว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 อุ๊ยโอ้โหไม่น่าวิ่งเลย มันอยู่นี่เพื่อนเพื่อนมันไม่ได้อยู่ในบ้าน <chuckles> เปิดไมค์ตัวไหนวะ <chuckles> เปิดไมค์ยังไงวะ อ๋อเรียบร้อย <chuckles> หมดตี้ <chuckles> ไม่โดนเหรอ ขอ damage สักนิดไม่ได้เหรอ โอ้ ลูกซองกับบันไดเป็นของคู่กันใช่ไหมฮะ ชอบกันเหลือเกิน อุ้ย อุ้ย สองหัว อุ้ย อ๋อใครอะ What ไหน เอ้า ไม่น่าเลยอยู่ตรงไหนอะ มองไม่เห็น ไม่น่าห้าวเลย ไม่มีสโมองให้เพื่อนด้วย อีกสองคนกำลังมาโอเค ขอบคุณครับ ห้าวเองอะ ผมวิ่งไปได้ไหมเนี่ยหึ จอ เอ๊ะกระสุนหมดอื้อหือไอ้บาย ปลาอะไรของผมวะเนี่ยอืม ไม่ถึงอีกเหรอ เฮ้ยโอ้โหไกลมากสเปรย์ขึ้นไปเลยเหรอ ไม่ได้เราต้องลุยแล้ว เอ้าคนเดียวเหรอ เออเพื่อน โทษทีเพื่อน อ๋อเพื่อนตายหมด จักรยาน ล็อก ล็อกหรือหมด โอ้โหหมดเหรอ <laughs> แต่คือผมพลาดมากผมทำเพื่อนตายทุกคน อภัยข้าพเจ้าด้วย โอ้ยโอ้ย อย่า เป็นแบบนี้ ปลอดภัยไหมเนี่ย <laughs> โอ้ย เฮ้ยยาน้ำเยอะเกิน มีคนวิ่งมา น็อกใช่ไหม น่าจะน็อก ตาย สม น่าจะซ้อมไปตอนนั้นก่อนเสียดายวะ <laughs> ยิงไม่โดนเลยทุกคน บาย <laughs> ผมยิงไม่สู้เนี่ย มันก็ต้องเล่นแบบนี้แหละ อ๋อต้องไปฝั่งนู้นแล้วทำไงดีวะ อุ้ยไอ้นี่มันยิงมาจากไหนวะ วิ่งฝั่งซ้ายก็ไม่ได้ขวาก็ไม่ได้ มันจบแล้ว ซ้ายก็โดนขวาก็โดน อ๋อวงเข้าลงบ้านด้วย ไปไงเลยทีนี้เฮ้ย ไปไงแล้วผม อ๋ออีกคนหนึ่งไม่รอด <laughs>